สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้คุณครูเหมียวจะมาสอนในเรื่องมารยาทในการเขียน และการเขียนบันทึกความรู้ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ การเขียนเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสาร เพราะการเขียนสามารถบันทึกในสิ่งที่ได้อ่าน ได้ฟัง ทบทวนความรู้ และถ่ายทอดความรู้สู่ผู้อื่นได้ การเขียนที่สัมฤทธิ์ผล คือการเขียนที่ผู้อ่านเข้าใจตามที่ผู้เขียนต้องการ มารยาทในการเขียนมีดังนี้ค่ะ 1. เขียนให้ถูกต้องตามอักขระวิธีและรูปแบบการเขียน 2. เขียนในสิ่งที่สร้างสรรค์ ไม่สร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น 3. เขียนในสิ่งที่เป็นจริง มีประโยชน์ มีการค้นคว้าข้อมูลอย่างถูกต้อง 4. ใช้ภาษาสุภาพ เหมาะสมกับรูปแบบของงานเขียน 5. เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย สวยงาม สะอาด และ 6. บอกแหล่งที่มาและชื่อผู้แต่งหากคัดลอกข้อความมาจากหนังสือเล่มอื่นค่ะ การเขียนในรูปแบบต่างๆ รูปแบบการเขียนในภาษาไทยมี2รูปแบบนะคะ คือการเขียนประเภทร้อยแก้ว และการเขียนประเภทร้อยกรอง ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาพูดถึงการเขียนประเภทร้อยแก้วค่ะ งานเขียนประเภทร้อยแก้วที่นักเรียนจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเขียนจดหมาย การเขียนเรียงความ การเขียนย่อความ การเขียนแสดงความคิดเห็น และการเขียนบันทึกความรู้ค่ะ การเขียนบันทึกความรู้ หมายถึง การจดบันทึก หรือการนำความรู้ที่ได้รับจากกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ มาประมวล เรียบเรียง และเขียนขึ้นอย่างเป็นระบบ โดยการเก็บใจความสำคัญของสารที่ได้รับจากการฟัง หรือการอ่านมาเรียบเรียงใหม่ ให้ได้ใจความสำคัญครบถ้วน ด้วยสำนวนของผู้เขียนเองค่ะ หัวข้อการเขียนบันทึกความรู้ 1. ชื่อเรื่อง 2. เนื้อหาที่ได้จากการค้นคว้าโดยสรุป 3. ชื่อผู้รายงาน และ 4. หนังสือที่นำมาค้นคว้า โดยระบุชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง โรงพิมพ์ ปีที่พิมพ์ หรือจากการดูหรือการฟังจากใคร เมื่อใด ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการเขียนบันทึกความรู้กันนะคะ ให้นักเรียน อ่าน ฟัง หรือดูเรื่องให้เข้าใจ ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องว่าเราอ่าน ฟัง หรือดูเรื่องอะไร เรื่องนั้นเป็นอย่างไร และมีการลำดับเรื่องราวอย่างไร จากนั้นนำคำตอบมาเรียบเรียงแล้วเขียนจดบันทึกเป็นเรื่องราวค่ะ ประโยชน์ของการเขียนบันทึกความรู้ 1. ช่วยเหลือความจำหรือทบทวนความรู้ของนักเรียน 2. ให้ความรู้แก่ผู้อ่านหรือผู้ที่พบเห็น และ 3. นำมาเป็นข้อมูลอ้างอิงหรือข้อมูลหลักฐานได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกความรู้จากเรื่องที่อ่านค่ะ เรื่องที่ครูนำมายกตัวอย่าง คือ เรื่องทำไมต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารอบสะดือ ครูให้เวลาอ่าน 2 นาทีนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว ไปตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านกันนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนอ่าน 1 นาทีค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านเข้าใจแล้ว เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านเรื่อง ตั้งคำถาม และตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย นักเรียนก็นำข้อความมาเขียนเรียบเรียง เป็นเรื่องราวตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ คุณครูขอฝากเน้นย้ำนักเรียนทุกคนค่ะ การเขียนบันทึกความรู้อย่างถูกต้อง นักเรียนควรทำตามขั้นตอน แต่ในสิ่งจำเป็นที่สุด ที่เราควรตระหนักอยู่เสมอ ในเรื่องของการเขียน นักเรียนจะต้องมีมารยาทในการเขียนนะคะ จึงจะถือว่าเป็นผู้เขียนที่ดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องมารยาทในการเขียน และการเขียนบันทึกความรู้กันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาทำใบงานกันนะคะเด็กๆ ใบงานที่ 1 เรื่องการเขียนบันทึกความรู้ คำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกอ่านหนังสือที่นักเรียนสนใจ ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน และเขียนบันทึกความรู้ตามรูปแบบที่ครูกำหนดให้เลยนะคะ แบบบันทึกความรู้อยู่หน้าถัดไปนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือ ตั้งคำถาม ตอบคำถามเรียบร้อยแล้ว ก็เขียนเรียบเรียงเรื่องราวลงในแบบบันทึกนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเราจะต้องมีมารยาทในการเขียนด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำใบงานที่ 2 กันค่ะ ใบงานที่ 2 เรื่องการเขียนบันทึกความรู้ คำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกเรื่องที่ครูกำหนดให้เพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะ ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน และเขียนบันทึกความรู้ตามรูปแบบที่ครูกำหนดให้ค่ะ เนื้อเรื่องอยู่หน้าถัดไปนะคะ เนื้อเรื่องในเรื่องที่ 1 เรื่องการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 สำหรับผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลาน ถ้านักเรียนสนใจเรื่องนี้ อ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจ ตั้งคำถามและตอบคำถาม จากนั้นก็เขียนเรียบเรียง ลงในแบบบันทึกความรู้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าอ่านแล้วยังไม่ชอบใจ ลองอ่านเรื่องที่ 2 ดูนะคะ เรื่องที่ 2 เรื่อง Social Distancing การเพิ่มระยะห่างทางสังคมกับ 8 วิธี หนีโควิด -19 ถ้านักเรียนสนใจเรื่องนี้อ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจเหมือนเดิมนะคะ ตั้งคำถาม ตอบคำถาม จากนั้นก็เรียบเรียงเรื่องราว ลงไปในแบบบันทึกความรู้ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกอ่านเรื่องที่ถูกใจได้แล้ว ตั้งคำถามตอบคำถามเรียบร้อยแล้ว ก็บันทึกลงในแบบบันทึกความรู้ได้เลยนะคะ หลักสำคัญอย่าลืมมารยาทในการเขียนด้วยนะคะ งานชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ใบงานที่ 3 ค่ะ ใบงานที่ 3 เรื่องการเขียนบันทึกความรู้ คำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจจากการฟังหรือดู ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังหรือดู และเขียนบันทึกความรู้ตามรูปแบบที่ครูกำหนดให้ แบบบันทึกความรู้อยู่หน้าถัดไปนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกฟังหรือดู อย่าลืมตั้งคำถามตอบคำถามก่อนที่จะเรียบเรียงเรื่องราวลงในบันทึกความรู้นะคะ หลักสำคัญเลย ห้ามลืมมารยาทในการเขียนนะคะ เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ